มาดู ตัวนี้ครับ .22 ไม่ใช่ CZ แท้นะเป็นไทยประดิษฐ์ ก็มีชุดยิง ที่เราจำหน่ายนะมีชุดยิง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว CZ นะเอามาตัวอย่างให้ดูก็เป็น CZ ก็เป็นก๊อป CZ อ่ะ ก็บรรจุ10นัด บรรจุได้10นัด ว่างจะไปลองยิงให้ดู จุด10นัดก็เป็นชุดยิงมีทั้งแบบใส่ทีละนัด คัดปอกแล้วก็แบบ แมกกาซีนก๊อป CZ ก็เป็นแบบนี้ ก็ มีจำหน่าย มีทั้งกล้องมีทุกอย่างเลยนะหาทรายเราจำหน่ายทุกอย่างมีทั้งปลายเก็บเสียงนี่ปลายเก็บเสียง ราคาก็ทักมาคุย นี่นะ ก็ นี่ก็เป็นคลิปของ TopGun 612 Thailand กันพวกเหี้ยก๊อปคลิปไป เวน ก็ไปโกงคนอื่นเขา เลียดชิบหาย นะเป็นระบบ ทำแล้วมันจะสวยแบบนี้ ลอง ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเข้าไปรีวิวในที่แจ้งอีกครั้งนะมัน12เกลียวนะตัวนี้12เกลียว ปืนยาว สมส่วนครับสวย ปืนมันสมส่วนแล้วมันก็สวย งานแน่นนะงานถ้าสั่งเป็นชุดนะ เรา รับประกันทุกอย่าง คือถ้าสั่งเฉพาะตัวนี้ก็ระบบก็จะแน่น แน่นทุกอย่างแล้วเราก็ประกอบเองก็ไม่มีหลวมนะนี่ เห็นไหมแน่นสนิทแนบสนิท ไม่มี ล็อกแรกล็อกแรก แน่น ประกอบแน่น คือ แน่นเลย ไม่มีหลวม น็อตยึดทั้งหมดมี3ตัวนะ1ข้างในอีก2ข้างล่างอีก3ยึดลำกล้อง รับประกันความแน่นหนา แม่นนะตัวนี้เทสมาแล้ว100 เมตร ใช้ได้เลย ระยะใกล้กว่านั้นไม่ต้องพูดถึง กลุ่มกระสุนดีมาก200 เมตรก็โดน คือ มันแม่นพวกนี้มันแม่นอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสเลย เราตั้งให้มันได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเอียงไปคนละข้างอย่างนี้มันไม่ได้ ประมาณนี้เลย สั่งได้ชุดนี้ก็ประมาณก็ทักมาถามราคาเอาเองแล้วกัน ถ้าเราทำให้ก็จะใส่ให้ทุกอย่างนะพวกหูกวินอะไรพวกนี้ขาทรายอะไรพวกนี้ ของมียี่ห้อทั้งนั้นนะไม่ใช่ กล้องกับ Discovery ขา กล้องก็แท็กแบน ชุดยิงไม่ต้องเป็นห่วงนะ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ไม่มีหักไม่มีพังอ่ะ ไม่มีแตกชุบแข็งอย่างดี ชุบแข็งนะฟังชัดๆชุบแข็งอย่างดีไม่ใช่มาประกอบเหล็กขึ้นมาแล้วก็ใส่มาขายเลยไม่ใช่อย่างนั้น ชุบแข็งอย่างดี เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวระบบ พวกนี้ไม่ได้รีวิวเป็นชุดนะอันนี้เอามาเป็นทั้งตัวเลย อันนี้ไม่ใช่ของผมนะของเขาก็เอามา รีวิวให้ดูเฉยๆ ใครอยากสั่งก็ตามนี้เลย ก็7 วันอะไม่เกิน7 วัน แต่ว่าเรื่องไม่เกิน7 วันก็รับงานไปเลย ไม่มีเลทเพิ่ม ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ไม่รวมกล้องนะไม่รวมกล้องไม่รวม ถ้าเอาเป็นชุดนะราคาเป็นชุดก็ประมาณ 20,000 ทั้งชุดเลยนะนี่ทั้งหมดเลย หมดเนี่ย กล้องขาทราย กล้อง พวกนี้เป็นชุด 20,000 จบอาทิตย์เดียวได้ ก็นี่แหละตามที่พูดไปนี่แหละก็ ปืน กล้อง แมกกาซีนพวกนี้ต้องให้ไปอยู่แล้ว ขาทรายหูกระวินข้างล่างก็มีนะ ไปใส่สายสะพาย แล้วก็มีสายสะพายด้วยนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะ ไม่ได้มาเว้ย มีสายสะพายให้ด้วยนะ แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ ไปเก็บเสียง เงียบอะ แต่ถ้ายิงพวกหัวรูก็จะไม่เงียบนะ แต่ก็ ดังน้อยหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าพวกกระสุนหัวดำหัวตะกั่วอะไรพวกนี้ก็ เงียบกิ๊บ <laughs> ใช้ได้เลยโอเค นี่แหละ 20,000ก็ได้ตามนี้ครบทุกอย่างทั้งกล้องรวมกล้องด้วยนะกล้องตัวนี้ก็ 6,000 แล้วนะ คิดว่า 6,000 แล้วนะ 6,000 เนี่ย 5,600 5,000 นี่แหละคนบอกมาอยู่ 5,000 5,000 กว่า 5,600 5,700 ก็8 8 8 คูณ 32 โสมไกลอ่ะ มีไฟในเส้นเล็งด้วยแล้วแต่จะเลือกไม่เอาก็แล้วแต่ ถ้าเฉพาะตัวปืนอะไรกับชุดยิงก็จะถูกลงมาหน่อย สวยดูไม้สักนะสักทองนะ ไม่ใช่ไม้กิ๊กก๊อก อันท้ายทำอย่างดีนะ ดูการเก็บงาน เนียนไหม เนียนไหมไม่มีคมนะพวกนี้ไม่มีคมนะเนียนงานเนียน รีวิวละเอียด จะได้เห็นภาพชัดๆ รีวิวละเอียด ขาพวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วของแท้ เหล็กทั้งหมดนะเหล็กทั้งหมดเนี่ย ยึดอย่างดีไม่มีคอน ไม่มีคอน โอเค ก็ตามนี้ โอเคใครอยากได้ก็ จัดไป